ที่ไหน ก็อยากจะขอ ให้ฉันมีเธออยู่เรื่อยไป แค่มีเธอ เคียงข้างดูแลและเข้าใจ ไม่เคยมีใครเหมือนเธอ ที่ทำเพื่อฉันมากมาย ใจฉันจะมีเธออยู่อย่างนี้ ตลอดไป
เอ้า วายุ มานี่เร็วมานี่ นี่นั่งตรงนี้นะ ฉันมีของจะให้คุณ นี่
อะไรอะ
ลองแกะดูสิ นี่เป็นงานปั้นชิ้นแรกของฉันเลยนะ ถึงมันจะไม่ได้มีค่าอะไรมากอะ แต่ว่า มันมีค่าทางใจกับฉันมากเลยนะ ฉันเห็นว่าที่ห้องคุณมีโคมไฟรูปนกอะ ฉันคิดว่ามันขาดไปตัวหนึ่งนะ ฉันก็เลยเอามาให้คุณ
คุณ ให้ผมเหรอ
อืม ก็ ตอบแทนที่คุณช่วยชีวิตฉันไง
ตะวันไม่เคยหันมาส่องให้ฉันพบความสว่าง
คุณชอบไหม
และในทุกครั้งที่มองไม่เคยจะพบเห็น
ชอบสิ ขอบคุณมากนะ
ใครๆแต่พอวันหนึ่งที่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายและเธอก็คล้ายหนทางสว่างที่ฉันรอ
ขอบคุณนะ สำหรับของขวัญ
อืม งั้นกลับก่อนนะ
ขับรถดีนะ
ค่ะ วายุ ฉันยังไม่มีเบอร์คุณเลยอ่ะ ขอเบอร์หน่อยสิ หรือว่าไลน์ก็ได้ ไว้คุยกันไงเผื่อไม่ได้เจอที่นี่อ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรอ่ะ ผมจะมาที่นี่ทุกวัน พรุ่งนี้เจอกันนะ
ตะวันไม่เคยหันมาส่องให้ฉันพบความสว่าง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
แต่พอวันหนึ่งที่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายและเธอก็คล้ายหนทางสว่างที่ฉันรอต่อไปนี้ ทุกคืนทุกวันที่ผ่าน ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างจะอยู่กับเธอคนนี้จนตาย